หลายคนมาถามพี่แนนนะคะว่าอยากมีแฟนดีๆ ต้องทำยังไงไปหามาจากไหน คำถามนี้พี่แนนตอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่แนนก็ไม่รู้ และก็คิดว่าตัวเองแค่โชคดีแล้วก็ฟลุกแค่นั้น แต่ที่พี่แนนตอบได้นะคะก็คือทำยังไงให้ชีวิตคู่อยู่กันแบบมีความสุขมา สิบสอง ปี อันนี้ไม่ฟลุกค่ะ มันคือสิ่งที่จงใจสร้างขึ้นมา เคล็ดลับง่ายๆนะคะก็คือเป็นให้มากกว่าเซ็กค่ะ เซ็กมันเหมือนอาหารอร่อยอะรสจัดใครๆก็ชอบกิน แต่ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเรากินทุกวันเมนูเดิมร้านเดิม ไม่นานก็เบื่อจริงไหม พี่แนนอยากให้เราทำตัวเหมือนอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ รสชาติไม่จัดจ้านแต่จำเป็น ขาดแล้วอาจจะป่วยได้ เซ็กอาจเป็นสาเหตุให้คนเลิกกันได้ แต่ไม่มีใครอยู่กันได้จนแก่เฒ่าเพราะเหตุผลนี้ และถ้าเราเป็นอาหารห้าหมู่ที่ทรงคุณค่าแล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ชอบ อันนี้ไม่ใช่ความผิดของเราแล้วค่ะ เพราะลิ้นของคนเราก็ไม่เหมือนกัน และไม่ใช่ทุกคนจะกินของดีเป็น และสุดท้ายอย่าลดคุณค่าตัวเองด้วยการยอมหรือตื้อเลยค่ะ และสิ่งที่พี่แนนอยากจะบอกนะคะ ก็คือวิธีเนี้ยพี่แนนก็ใช้มาโดยตลอดนะ แต่คนที่ผ่านๆมาเขาไม่เห็นคุณค่า เพราะมันยังไม่ถึงเวลาของเรา และคนที่ใช่มักมาในเวลาที่เหมาะสมค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเจอรักแท้นะคะ พี่แนนสะใภ้อิตาลีค่ะ